One enemy remaining.
เฮ้ยอะไรวะ อะไรมันวะน่ะ
Spike down B.
Just tiptoeing.
ทีมครบยังไม่เดียว
ครบแล้ว
โอเคน้องพี่ไปงั้นละ
Last round in the half.
Easy. Retired.
Ten seconds left.
Legalize nuclear bomb. Concussing.
Spike planted. One enemy remaining.
Clearing out. Throwing flashbang.
สกายน่าจะดิ้ง
ผมดูอันติสกาย
Clearing out. What's blinding? Prepare for hell.
ผมมีสตันนะเล่ามัน
เจ็บเจ็บดิ้งดิ้งดิ้ง เอา
เอา
Switching sides.
ความเจ็บปวด
Spike planted.
My ult's ready.
เฮียด้วยแล้วแล้วคือแหลกอะแหลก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 
จังหวะหันพอดี อยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่
เอ้า what the fuck
อะ
เอ้ามึงคุยกันมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยไอ้เพราะว่ามันก็ไม่เช็ค
อืม
They think they're better than us. I can tell.
ไอ้กูหมดไฟวะ
เหลือจะเชื่อเลยว่ะ
This, this is
ยื้อไว้สวย
สวย
ไม่ต้องยื้อ ใครเขายื้อกัน
Concussing.
เอาชิบหายแล้ว
ขอต้องจะขึ้น power ด้วย
เดี๋ยวมาเงียบ
ไม่ได้มอไม่ต้อง
โอ้ย
เดีย
จะตาย
Last player standing. Long.
เห็นหรือเปล่าคิวมันนะ
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ผมคิดว่าผมถือ skill C อยู่ไอ aftershock แล้วก็
เต็มตาเลย
บอล
แต่หลบก็โดนยิงอยู่ดีอ่ะเลยนะ
แขนกลคนพิการในกระบี่
แอนขึ้น
แข่งกับคน
โอ้ น้ำมาคนหนึ่งไปนะ ไอ้บูเคยกินหมูสับปะ
อุ้ยอุ้ย
Enemy remaining.
One left.
ไม่เล่น
ว่าไง
มันยิงพี่กูตาย
They think they're so secure.
ไม่เว้ยกระบี่ถ้าพี่ไม่กดนั่งเมื่อกี้พี่โดนเต็มๆไปแล้ว
ตาย
เออ
ไม่คือแบบคือพี่คิดว่ากูเพิ่งเดินมาถึงอ่ะกูถือปืนพีคปุ๊บพี่เดินยืนข้างหน้าพี่พี่คือแบบกูเพิ่งถึงจริงๆอ่ะแบบพี่หนึ่งเปิ้งหัวแตก
ไปไหม
Last player standing.
สองตัวในซ้ายโดนหมดเรียนสองตัวโดนหมด
One enemy remaining.
ซ้าย ขวา ขวาอะไรก่อน
เขาจองคะแนนคุณ โอ้
เอาเลยไปก่อน
Flash out.
ผีเข้าผีเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
ห่วย
จริงด้วยสัส ไปเหี้ยโธ่
One enemy. One enemy remaining.
สวยงาม
นี่ เหี้ย
ว่าไง
เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เออ ถ้าเกิดว่าเราแพ้ก็ทุกอย่างให้โทษของให้โทษเป็นความสมัยก่อนเห็นนะเห็นนะดีนะดีนะ
ก็คือแบบ
อ้า
อร่อยอ่ะอร่อยห่อ
เดี๋ยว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 เออไป ทำมาขนาดนี้นะ
เอาเอาเยี่ย
ขนาดนี้
Nope.
เฮ้ย
Nope.
คนเทพ
Enemy remaining.
เข้าเข้าไอ้ตีมาแล้ว
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วสองตัว
Player standing.
ไม่ได้ซื้อตั้งแต่แรกแล้ว
Joke's over. You're dead.
เราก็ดันมากันสามคน
เข้ามา เดี๋ยววันบาท
Blinding.
ไม่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วข้างใน ไปเผาวีที
Concussing. Worthless.
อ้าวเรียบร้อย
Blasting.
บาสเทียบ
เฮ้ยเกือบแพ้พลาสติก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
That's not ready.
ปิดหน้าปิดหลัง
ไม่หมายถึงว่าพื้นที่เหลืออยู่อะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะ
สวัสดี
โซว่าดิฟเอาว่ะเอาแล้วว่ะแต่มันยังไม่มีโซว่านี่ฝั่งนู้น
ฝั่งเราดีแหละ
ไม่ฝั่งนู้นไม่มีโซว่า มันจะดิฟได้ไงเรา
เออแล้วฝั่งนู้นมี engineer engineer เยอะอะไรคือ engineer โอ้
มาแล้วบอกกูได้ไหมกัน
มามามา
Forever. Joke's over. You're dead.
One enemy remaining.
สวยงามสองตัว นี่แหละ
Legalize nuclear bomb.
เนี่ยน่าสวยดิ
โอ้บอส
ขอบ้างดี
เล่ามัน
พี่นิกแม่งแบบว่าโคตรน่าสงสารสัสๆแฟดก็เลยหัว
แฟดเลยหัวไอ้เราก็โฟกัสกำลังจันตีเลยแฟดเข้านับปิ้ง
แล้วแม่งโดนอติเมื่อกี้ตัวแม่งเด้งอย่างฮา